คุณกำลังฟัง Living Well Podcast ช่องสุขภาพที่คุณวางใจ โดยโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้อากาศที่ภูเก็ตบ้านเราเนี่ยเริ่มแปรปรวนจากการเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก บุตรหลานของคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอาการมีน้ำมูก ไอเรื้อรัง คล้ายจะเป็นหวัด แต่ก็ไม่หายสักทียิ่งช่วงเปิดเทอมแบบนี้ค่ะ ลูกเราถ้ามีอาการทางระบบทางเดินหายใจเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ย่อมใจไม่ดีแน่เลย เอ๊ะ จะเป็นหวัดเป็นโควิด หรือว่าเป็นภูมิแพ้กันแน่นะ Living Well Podcast episode นี้เราอยู่กับคุณหมอเด็กเฉพาะทางโรคภูมิแพ้อีกเช่นเคยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิติมาเวชกิจกุล วันนี้คุณหมอจะมาเคลียร์ชัดค่ะว่าลูกเราเนี่ยเป็นหวัดหรือเป็นภูมิแพ้กันแน่ ไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ แพ้อากาศคืออะไรแล้วเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
โรคเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือโรคแพ้อากาศ เกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ไวมากกว่าปกติ เมื่อร่างกายได้รับสิ่งกระตุ้น เช่น สารก่อภูมิแพ้ทางอากาศ ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ควันบุหรี่ ควันไฟ ก็จะกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีอาการจาม น้ำมูก คัดจมูก คันตาได้ ซึ่งหากมีอาการรุนแรง อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การนอนหลับ และการเรียนรู้ได้ค่ะ
อาการคล้ายหวัดมากเลยนะคะคุณหมอ แบบนี้เราจะแยกได้ยังไงคะ
อาการอาจจะคล้ายกับโรคหวัดแต่สาเหตุแตกต่างกัน โรคเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ เกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองไวมากกว่าปกติ ในขณะที่โรคหวัดเกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งในผู้ป่วยที่มีการติดเชื้ออาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นไข้ หรือบางครั้งก็จะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดเมื่อยตามตัว หรือน้ำมูกอาจจะมีสีเหลืองหรือสีเขียวได้ ในขณะที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือแพ้อากาศจะไม่มีอาการไข้ร่วมด้วย และน้ำมูกควรจะเป็นสีขาวค่ะ
เอฟ เอ คิว เลยค่ะ คำถามที่พบบ่อยค่ะคุณหมออยากตรวจภูมิแพ้เนี่ยสามารถทำได้กี่วิธีคะ
การตรวจภูมิแพ้มีสองวิธี คือการเจาะเลือดและสะกิดผิวหนัง สามารถเลือกตรวจวิธีการใดวิธีการหนึ่งก็เพียงพอนะคะ
เป็นภูมิแพ้มานานอยากหายเนี่ยต้องรักษายังไงคะ
สำหรับการรักษานะคะ มีด้วยกันสามวิธี วิธีแรกก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ผู้ป่วยแพ้ วิธีที่สองก็คือการใช้ยา ในผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย การใช้ยาแก้แพ้จะช่วยบรรเทาอาการได้ แต่หากผู้ป่วยมีอาการรุนแรง การใช้ยาแก้แพ้เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ จำเป็นต้องพบแพทย์เพื่อได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม การรักษาวิธีสุดท้ายก็คือการให้วัคซีนรักษาภูมิแพ้ เป็นการให้สารก่อภูมิแพ้ที่ผู้ป่วยแพ้เข้าไปในร่างกายทีละน้อย เพื่อค่อยๆเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นและสามารถลดการใช้ยาลงได้ แต่การรักษาวิธีการนี้จำเป็นจะต้องรักษาต่อเนื่องนาน สามถึงห้า ปีค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นโรคภูมิแพ้นิดนึงค่ะ
โรคเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้เป็นโรคที่พบได้บ่อยในเด็ก แม้ว่าจะไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต แต่ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะ ส่งผลต่อการนอนของเด็กและการเรียนรู้ ดังนั้นหากบุตรหลานของท่านมีอาการที่สงสัย แนะนำให้พบแพทย์เพื่อจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปค่ะ